โรคภัยไข้เจ็บลดน้อยลงได้มากร่างกายแข็งแรงก็จบแต่ถ้ายัง เรียนรู้ข้อเดียวก็พอแล้วนะข้อเดียวนี่ก็ทำให้ได้เยอะนะ กับข้อหน้าเราเป็นภาวะร้อนเกินเย็นเกินหรือว่าร้อนเย็นปานกัน
ตอนนี้นะคะอาจารย์หมอเขียวนะคะกำลัง
เราก็มาดูตัวชี้วัด
บรรยายนะคะ
นะ
ทางซูม
มาดู
ไปกับทางกลุ่มขอนแก่นนะคะ
วิธีที่จะตรวจสอบภาวะร้อนเย็นไม่สมดุล ซึ่งก็จะมีอยู่
ที่อยู่ที่
สามภาวะ
ทีทีวีนะคะ
ห้ากลุ่มอาการนะมีร้อนเกินเย็นเกินร้อนเย็นเกิดขึ้นพร้อมกันแล้วก็มีเย็นหลอกร้อนหลอกนะ ขึ้นที่ใด ของร่างกายก็จะเป็นโรคที่นั่นนะนี่คือกลไกการเกิดการหายของโรคทุกโรคนะครับ นะโอเคนะอันนี้เป็นหลักการสำคัญสำคัญแล้ว ทีนี้เราจะมาดู มาดูนะด้วยเวลาที่น้อยนี้นะก็ไปดูเรื่องสมุนไพร